สวัสดีครับพี่น้องครับ อยู่กับช่องวันหว่างแชนแนลครับ ผมบ่าวเก่งครับ พามาเบิ่งบรรยากาศหลังฝนตกครับผม ครับ ห่านกำลังออกหาเลาะกินหญ้า ฝนตกนะครับ หน้าฝนก็จะมีเห็ดเนาะครับพี่น้อง มาเบิ่งครับ ตำตออีหลีครับตัวนี้ จนเน่าครับ เห็ดไข่ เห็ดไข่ใหญ่ หอมๆ อยู่ แต่ก็พอใช้ได้ครับ ล้างดีๆ เติมใส่กันกับหมู่ อันนี้ก็เอาไว้เป็นหัวเชื้อครับผม หัวเชื้อให้มันออกปีหน้า อาจจะออกฤดูกาลนี้ก็ได้นะครับผม เดี๋ยวฮ้อนๆ เอาใบตองมาคลุมไว้นะครับ เดี๋ยวไปหาหมู่ดอกนี้ก่อนครับ ปีนะครับ เขาก็จะออกแถวๆ นี้แหละครับ ห่านขี้ดื้อ อันนี้ก็จะเป็นถังหมักนะครับ ถังหมักจุลินทรีย์จากปลวกของผม แล้วก็จะมีเชื้อเห็ดต่างๆ นะครับ อยู่ในถังหมักนะครับ เดี๋ยวพามาเบิ่งก่อน นี่ครับ เชื้อเห็ดที่มันแก่มันหยังนะครับ ผมก็เอาลงหมักในนี้ไว้ โอ้ นี่นี่พี่น้อง โอ้ นึกว่าเห็ดเผาะครับ ก็โรยๆ ไว้นำหมู่นี้แหละครับผม เดี๋ยวเอาใบตองมาคลุมไว้นะครับ เดี๋ยวเขาก็เกิด ฮอดยามเห็ดแล้วครับผม เชื้อเห็ดไข่เนาะครับผม ก็จะเป็นต้นไม้ชนิดนี้เด้อครับพี่น้อง นี่ครับ ต้นที่เฮ็ดให้เกิดเห็ดไข่นะครับผม จะเป็นต้นกรุงนะครับ บริเวณนี้นะครับ ก็ออกเกือบทุกปีนะครับ แถวนี้ในสวน ต้นกรุงก็เกิดเห็ดไข่นะครับ เห็ดเผาะนะครับ แถวนี้เคยออกครับผม อ้าย เอ้ย ใบเฟิร์น เอ้า อันนี้ซะ อันนี้ซะ โอ้ย บาแมนปลูกไว้ครับพี่น้อง นี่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  โอ้ อันนี้บ่แมน นี่ครับ ถืกฝน ถืกฝน เห็ดเผาะถืกฝน นี่ครับ นี่ นี่ครับ ถืกฝนล้างติละเพิ่น โอ้ย คันบ่ถืกฝนนะผมบ่ได้เห็นเลยนี่ครับ นี่ครับ เห็ดเผาะ เด้ เจ็ดแปดดอก จะหาหมู่ตื่มครับผม โอ้ย อันนี้กะขุ่นแฮงครับ ห่าน เบิ่งหม่องเล่นน้ำ แต่ก่อนเป็นหม่องเห็ดออกครับผม แต่ว่าห่านมาเล่นน้ำ บ่รู้จะออกบ่ครับ ปีนี้เห็ดจะออกแถวนี้แหละครับ เป็นโพนจอมปลวกเก่า นี่ครับต้นกรุง พาพี่น้องมาเลาะสวนนะครับ บรรยากาศหลังฝนตก ต้นกรุงต้นนี้นะครับ กะออกทุกปีเนาะครับผม สำหรับเห็ดไข่นะครับ เห็ดไข่ นั่นน่ะ ขาวแผ่แว่โลดครับพี่น้อง ดอกหนึ่งจนเปื่อย นี่ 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 อันนี้เปื่อยแล้ว โอ้ บ่ได้มาเห็น เดี๋ยวสิเอาไปลด เอาไปลงถังหมักครับตัวนี้ นี่ ดอกนี้ เมื่อก่อนยังมาปลูกกอไผ่อยู่ <laughs> จะเป็นของหอยครับ จะเป็นของหอยแล้ว นี่พามาเบิ่งเห็ดไข่ครับพี่น้อง เห็ดไข่ดอกงามๆเลยครับนี่ เอ้ย ดอกงามๆเลยครับ นั่นนะ นี่ นี่ ขาเขานะครับ ก็หักถิ่มไว้จังซี่นะครับ เดี๋ยวเขาก็เกิดอีกนะครับ นี่ เชือกเก่าเขา เขาก็จะเกิดใกล้ๆกันนี่แหละครับผม ปะไว้นี่แหละ มีในสวนเฮาอยู่ครับ ใกล้ๆกอไผ่เลี้ยงน้องนะครับ ที่ผมปลูกไว้ ดอกสวยๆนะครับ เห็ดชนิดนี้เขาเจ้ากะ พี่น้องบ้านเฮากะนิยมนะครับ เอาไปป่นนะครับ ตำป่นนะครับ สองสามดอกนะครับ ป่นกิน ข้าวฮ้อนๆจ้ำแซ่บแล้วครับ นี่ครับต้นกรุงนะครับ หาแนวให้ผมได้หาเลาะโคกอีกแล้วครับผม แต่ว่าตรงนี้รกครับผม หาตื่มกันพอได้อีกสองสามดอก นี่ก็เป็นต้นผักติ้วนะครับผม ผักติ้วขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ อยู่กลางสวนเลยครับ ผักติ้วต้นนี้ ยอดกำลังอ่อนๆนะครับ เดี๋ยวผมหาเลาะเบิ่งอีกก่อนครับ เพื่อพอได้แกงนะครับ จักถ้วยหน่อย ผักติ้วนะครับ บรรยากาศหลังฝนตกครับผม ตอนนี้ต้นแดงครับผม ตามต้นแดงนะครับ ที่เกิดเองผมก็เอาต้นผักหวานนะครับ มาปลูกแซมครับผม พริกนะครับ ปลูกแบบอินทรีย์นะครับ ตัวนี้เป็นสวนยูคาเก่าเนาะครับผม นี่ครับต้นยูคาเก่ายังหลงเหลือ เดี๋ยวพอต้นไม้อื่นๆโตนะครับ ก็ค่อยทยอยเอาออกนะครับ ปะไว้เป็นร่มเงานำก่อนเนาะครับ บรรยากาศ เดี๋ยวหาเห็ดไปตื่มกันนะครับ พอได้แกงได้ป่นนะครับ ครับผมพี่น้องครับ กะได้ประมาณนี้นะครับ คือสิได้พอถ้วยเอาเจาะอยู่ดอกครับผม พอได้กินเป็นหนึ่งคาบนะครับผม นี่ครับ ดอกงามๆ เลยครับ ปิ้งป่นเนาะครับ สำหรับเห็ดไข่ อันนี้ก็เป็นยังดอกยังตุ่มจุ่มๆ อยู่เนาะครับผม นี่ครับ คนหากะหลายคือกันเด้อครับ <laughs> พอได้กินครับผม เมนูตามฤดูกาลครับผม แกงเห็ดไข่เนาะครับ ถ้าปล่อยให้ใหญ่กว่านี้อีกจักหน้อยนะครับ ก็สามสี่ดอกนะครับ กับตำป่นได้แล้วนะครับ ปีกล้วยสุดแล้วครับ ปีบักใหญ่ครับผม ผักติ้ว แกงใส่ผักติ้ว เดี๋ยวเบิ่งวิธีแกงนำกันครับ ครับผม ระหว่างรอตั้งน้ำนะครับ ก็มาเก็บผักอีตู่นะครับ ตัวนี้เป็นผักอีตู่ที่ชำเอานะครับผม ชำกิ่งแก่ พอได้เก็บ โอเคครับ ครับผม สำหรับพริกนะครับ ก็ตำพอแตกนะครับ ครับผม น้ำล้างครกนะครับ ปรุงกะตามชอบเลยครับผม ชูรสนะครับ เกลือครับ เดี๋ยวค่อยปรุงเพิ่มนะครับ แล้วก็ปลาแดก ปลาแดกใส่ทีหลังนะครับ เห็ดลงไปนะครับ รอให้เดือด พอเห็ดสุกนะครับ ก็ใส่ผักติ้ว ใบแมงลัก ผักอีตู่นะครับ เป็นอันเสร็จครับผม ครับ อันนี้ปรุงเบื้องต้นก่อนนะครับผม พอเห็ดสุกก็ชิมอีกทีหนึ่ง มักเปรี้ยว มักนัวก็ค่อยเติมลงไปอีกครับผม มักส้มมักนัวก็ค่อยเติมเนาะครับผม ครับ ระหว่างรอเห็ดสุกเนาะครับ ผักหวานข้างบ้านของเฮากะพอได้เก็บตื่มใส่กันครับ นี่ครับ ยังอ่อนอยู่ก็มีครับผม ยอดอ่อนยอดแก่ ยอดแก่ก็เอาไปซ่อม พอได้แกง ผักหวานป่าต้นนี้อายุ 2 ปีนะครับ แกงตื่มกันครับผม เห็ดได้บ่หลาย ถ้าพี่น้องที่ติดตามนะครับ ก็จะเห็นนะครับต้นนี้ที่ผมแต่งทรงพุ่มไว้เนาะครับผม เข้าไปเบิ่งได้เนาะครับผม อายุ 2 ปีก็เก็บแกงได้แล้วครับผม ผักหวาน โอ้ยเหีย ครับ น้ำหัวน้ำสวน เมนูมื้อนี้ก็เป็นเมนูรอบบ้านเนาะครับผม ไม่ว่าจะเป็นเห็ดนะครับ ผักหวานป่า ผักขาบ่อยากใส่กันครับผม เอาไว้แกงใส่หน่อไม้นะครับ สำหรับผักขา แกงเห็ดมื้อนี้ก็จะใส่ผักหวานครับผม โอเค ลืมตะไคร้ครับพี่น้อง ใส่จักหัวก็พอแล้วครับ นี่ครับ ตะไคร้เฮากะกำลังดก กำลังสวยเลย กำลังแตกกอ ครับผม ชิมรสแล้วครับผม ได้การครับ ได้การนะครับ นี่ก็เป็นผักหวานนะครับ กับผักอีตูนะครับ ผักแมงลัก ใส่ลงไป ผักติ้ว สมแล้วนะครับ ผักติ้ว ไว้กินกับ แกงเห็ดเผาะเห็ดไข่ครับผม ครับ คลิปนี้ก็มาฝากเพียงเท่านี้ครับผม ขอให้ทุกคนมีความสุขกับทุกกิจกรรมวันว่างครับ สวัสดีครับ